อาจารย์จะขออนุญาต นำเสนอนะครับว่าอาจารย์จะ มีประชุมตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตให้ใบงานนักศึกษานะครับ ไว้ว่า อาจารย์อยากให้ทุกคนนะครับทำรายงานนะครับ กับ PowerPoint จากงานกลุ่มที่เคยทำ เป็นงานเดี่ยวนะครับใน 6 ประเด็น ในบริษัทที่สนใจมา 1 บริษัทนะครับ หรือธุรกิจที่สนใจมา 1 ธุรกิจโดยภายใต้ 6 เรื่อง ก็คือ 1 Company Profile 2 คือ SWOT 3 คือ 5M 4 คือ Five Force Model แล้วก็ 5 Value Chain แล้วก็ Outsource Matrix คือเดิมเนี่ยเราจำได้ไหมครับที่เราทำรายงานเราทำงานกลุ่มใช่ไหมครับ อาจารย์ให้ทำงานกลุ่มเนี่ย เราก็จะทำทุกคนทุกกลุ่มละ 2-3 คนใช่ไหมครับ ทีเนี้ยอาจารย์จะให้ทำเนี้ยเป็นงานเดี่ยวนะครับ ทีนี้งานเดี่ยวนั้นนะครับ จะให้เอาบริษัทที่นอกเหนือจากบริษัทที่ทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกเคอรี่ไปรษณีย์ไทยตอนนั้นไม่ต้องทำละ บริษัทที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับสหเรื่องอะไรพวกนี้ที่เคยทำแล้วก็ไม่ต้องทำแล้ว ให้ทำเนื้อหาเดิม แต่เป็น บริษัทใหม่นะครับ หรือธุรกิจใหม่ที่สนใจ ในการทำนั้นนะครับ อาจารย์จะให้คุณทำเป็นไฟล์ Word นะครับ หรือเป็นรูปเล่มรายงานที่มีหน้าปก มีคำนำมีสารบัญนะครับ มีในสารบัญนั้นประกอบไปด้วย Company Profile SWOT 5M Five Force Model Value Chain Outsource Matrix และที่มาของข้อมูลในภาคผนวกด้านหลังนะครับ ในการทำงานนะครับ ให้นักศึกษานะครับ ทำเป็นไฟล์ Word นะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom ก่อนวันเรียนคือสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คให้ และให้นักศึกษาทำเป็น PowerPoint เพื่อนำเสนอในสัปดาห์หน้า นะครับ เป็น 2 เรื่องนะฮะ 1ทำบริษัทที่สนใจมา 1 บริษัท ให้ทำเป็นไฟล์ Word กรณีที่ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ อาจารย์อนุโลมให้เขียนเอาได้นะครับ แต่เขียนเนี่ยมันก็ต้องดูว่าคุณเนื้อหาครบทุก 6 ประเด็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom นะครับ ก่อนวันเรียนเนาะทีนี้ชื่อหัวข้อที่ใช้นี่ก็อาจจะชื่อว่าการวิเคราะห์กลยุทธ์ การวิเคราะห์กลยุทธ์ทางด้านโลจิสติกของบริษัทอะไร เช่น บริษัทน้ำตาลมิตรผลนะครับ บริษัทโตโยต้านะครับ ถามว่าเราสามารถทำบริษัทอื่นๆได้ไหมนะครับ อาจารย์เปิดโชว์ยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถทำบริษัท เซเว่นได้ไหม CPF ได้ไหมเซ็นทรัลช้างเบียร์ช้างเบียร์สิงห์ AIS2 นะครับพวกนี้ได้ไหมได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจเกษตรละสามารถทำเป็นธุรกิจอื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะให้ทำงานชิ้นนี้เป็นงานเดี่ยว เป็นรายงานเป็นเล่มรายงาน แล้วก็ทำเป็น PowerPoint นะครับเดี๋ยวอาจารย์บันทึกวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวถ้าเพื่อนสงสัยเนี่ยก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ โอเคไหมเข้าใจเนาะรัติตาทานทิพย์ทานทิตา นะครับแล้วก็ใคร
เข้าใจครับ
ณฤชาใช่ไหมฮะ
เข้าใจ
นะครับ วันนี้เข้ามามีกี่คนเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดูชื่อก่อนนะ เดี๋ยวเช็คชื่อให้ก่อนนะครับที่มาตอนนี้คือใครบ้างครับ ทันชิตานะครับ
ค่ะ
ทันชิตา ทานทิพย์ แล้วก็ณฤชาณฤชาได้ยินเสียงอาจารย์ไหมลูก
ครับ
ได้ยินหมดค่ะ
โอเคครับณฤชาเปิดหน้ากล้องให้อาจารย์หน่อยเพราะอาจารย์บันทึกภาพอยู่นะครับณฤชา ทันทิตาละติยา นะครับรัตติยาอยู่ไหนรัตติยาโอเค นะครับรัตติยานะครับดีมากใช้นามสกุลจริงด้วยนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทำเป็นรายงานเป็นไฟล์ Word นะครับแล้วส่งเข้ามาใน Google Classroom แล้วคุณก็อาจจะต้องปริ้นออกมาเป็นเล่มกรณีที่เรามาเจอกันนะครับในห้องเรียนนะครับแล้วก็ส่วน PowerPoint ให้นำเสนอในสัปดาห์หน้าส่วนรายงานก็ส่งเข้า Google Classroom กับ PowerPoint ส่งเข้าไปใน Google Classroom โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
ทำเป็นงานเดี่ยว
เข้าใจค่ะ
ใจครับอาจารย์
เป็นบริษัท ไม่ซ้ำบริษัทเดิมโอเคครับเชื่อมือ นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นค่ะ